ช่วงนี้มีโอกาสพิเศษอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ใกล้ครบรอบแต่งงานค่ะวันที่ยี่สิบสอง
โอ้ยี่สิบสองนี้นะครับโอ้ ครบรอบกี่ปีแล้วครับครบรอบกี่ปีแล้วครับ โอ้หกปีแล้วครับ <laughs> ยินดี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ U Channel สถานีของคนมหาวิทยาลัยครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Sara jans ร้านอาหารชั้นนำในย่านสาทรแห่งนี้นะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ช่วงอากาศกำลังหนาวๆอย่างนี้ เป็นช่วงของวันวาเลนไทน์ครับ เทศกาลแห่งความรัก เทศกาลที่มีแต่ความสุข เทศกาลที่ทุกคนต่างมีความรักให้กันครับอ่ะและวันนี้ผมในนามของนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ มีความต้องการที่จะขอคำสัมภาษณ์ขอความรู้สึกประสบการณ์จากรุ่นพี่ ที่มีประสบการณ์ทางด้านความรักครับ และเดี๋ยวเราไปสู่กันเลยดีกว่าครับ
โอเคครับ เอาเริ่มโต๊ะไหนก่อนเลย
เริ่มจากตัวนี้แล้วกันครับ ขอสัมภาษณ์อะไรสักนิดได้ไหมครับ เริ่มจากพี่คนนี้เลยแล้วกันนะครับอ่า พี่พี่คนสวยครับอ่า ดูดูโอเคได้ครับ พร้อมไหมครับพี่โอเคไหมครับอ่าเริ่มเลยนะครับ จากลักษณะโหงวเฮ้งท่าทางแล้วนะครับผมต้องเดาได้เลยว่าพี่ต้องมีแฟนแล้วใช่ไหมครับ อ่าผมขอถามคำถามเลยนะครับอ่าพี่ มีความประทับใจอะไรในตัวแฟนของพี่ครับ ตอบมาเต็มที่เลยพี่จากจากอารมณ์เต็มที่เลยพี่
อ๋อ เขาเป็นคนดีอ่ะ
เป็นคนดี
ใช่
ใจเก่งน่ารักไหมครับ
น่ารักค่ะ สมบูรณ์ค่ะ
<laughs> อะไรนะครับ
เป็นคนสม
คนรสมบูรณ์นะแล้วอะไรที่ทำให้พี่ตัดสินใจคบกับเขาครับ
เขาเป็นคนดีอะค่ะ
อ๋อครับ เป็นคนดีคำตอบเหมือนกันเลย แสดงว่าเขาเป็นคนดีมากใช่ไหมครับอ๋อแล้วงั้นเดี๋ยวผมให้พี่ฝากอะไรสักเล็กน้อยถึงแฟนของพี่แล้วกันครับเดี๋ยวเราจะเอาไปเปิดทั่วมหาวิทยาลัยเลยครับ
มหาวิทยาลัย
<laughs> อ๋อเกษตรศาสตร์ครับจากช่อง U Channel ครับ
รักพี่แบงค์มากนะคะ
รักพี่แบงค์มากนะครับโอ้ยเขินแทน <laughs> นี่ช่วงนี้มีโอกาสพิเศษอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อก็ใกล้ครบรอบแต่งงานค่ะวันที่ยี่สิบสอง
โอ้ยี่สิบสองนี้เลยครับโอ้
ค่ะ
ครบรอบกี่ปีแล้วครับ
คะ
ครบรอบกี่ปีแล้วครับ
หกปี
โอ้หกปีแล้วครับ <laughs> ยินดีนะครับแล้วจะมีอ่าจัดอะไรให้กันหรือเปล่าครับ จะมีแบบเป็นดินเนอร์ใต้แสงจันทร์อะไรหรือเปล่าครับ
อันนี้ต้องต้องรอเซอร์ไพรส์อะ
อ๋อ <laughs> งั้นเรา เอาเลยไหมครับ อ่างั้นเดี๋ยวผมมอบอ่าของขวัญให้พี่แล้วกันครับเนื่องในโอกาสที่พี่ช่วยตอบคำถามให้นะครับ จะแต่งจะเติมถ้อยคำสักกี่หมื่นคำ ให้เอาคำดีๆมารวมกัน คงจะต้องคุยยกเรื่องราวสักร้อยพัน เพื่อบอกว่าตัวเธอเป็นเช่นไร ต้องบอกต้องอธิบายสักกี่หมื่นคำ เพื่อรู้ความเป็นจริงที่เป็นเธอ
ฮัลโหลโดนัท
ใจที่งดงาม
ฮัลโหล
และความจริงของเธอก็เกินที่ใครๆจะเข้าใจ จะเป็นจะตายก็ไม่สำคัญ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ก็ใจมันยินยอมมันอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มันมากมายไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ อ่า
ค่ะ
ครับนี่เป็นของขวัญจากการที่ช่วยตอบคำถามครับ <laughs> แล้วยังมีอีกของขวัญหนึ่งครับเชิญเลยครับ
ครับผมก็มีพี่คนหนึ่งนะครับที่ก็ฝากข้อความมา พี่แม็กซ์นะครับ ช่วงระยะเวลาที่เราแต่งงานกันมา พี่แบงค์ดีใจและมีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน อาจมีบ้างที่เราไม่เข้าใจกัน แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี อยากให้แม็กซ์รู้ว่าที่ผ่านมานั้นพี่แบงค์รักและเป็นห่วงแม็กซ์เสมอ ขอบคุณที่แม็กซ์ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆร่วมกันกับพี่แบงค์เพื่อให้มีวันนี้ เป็นวันที่มีความสุขตลอดไป และที่ผ่านมาหกปี พี่แบงค์ไม่เคยเซอร์ไพรส์แม็กซ์เลย วันนี้พี่แบงค์จึงอยากเซอร์ไพรส์แม็กซ์ โดยมอบดอกไม้ช่อใหญ่และความรักที่มีให้แม็กซ์ ตลอดไปครับ
เฮ้ยโหรายการอะไรเนี่ยเฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
ยินดีด้วยนะครับ
โอ้ยเฮ้ยเตรียมมาได้ไงเนี่ย แล้วพี่แบงค์รู้ได้ไง
เดี๋ยวมีเพลงหนึ่งให้ครับเพลง
ยิ้มเลย
พวกเรานะครับมาจาก Surprise Planner ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ทำให้เราได้มีได้เข้ามามีส่วนร่วมในช่วงเวลาดีๆนี้ครับ และขอให้เอ่อทั้งสองคนมีความสุขมากนะครับ ขอบคุณมากครับ ไม่บอกครับ